ปลาดุกทอดหาดใหญ่
อืมผักอร่อยมาก
<laughs>
อืม อืม ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่เขาทำมาดีมาก คือหนังปลากรอบๆกลิ่นหอมเจียว อร่อยมาก ดี
เด็ด
อันเนี้ยโคตรเด็ด
อันนี้คือปลาดุกแบบแพนเซีย ก็คือ
ปลาดุกทอดกระทะเหรอ
อืม
ดีมาก texture เนื้อ รสชาติน้ำจิ้ม
อื ม โหแบบดีมากอะ
ดีมาก
เราจะได้ อรรถรสของปลาแบบเต็มที่ ไม่เหมือนชุบแป้งทอดนะ
นึกออกไหมอันนี้คือชูปลาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ใครไม่กินปลาดุกนะ แนะนำเลยว่าให้มาเปิด เปิดโลกปลาดุกที่นี่ เปิดโลกปลาดุกที่นี่